สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมโครงการ Ladda Plus ศรีราชานะคะ โครงการคอนโดมิเนียมใจกลางตัวเมืองศรีราชาค่ะ ที่บอกเลยว่าที่นี่นะคะ โดดเด่นในเรื่องของทำเลที่ตั้งมากๆค่ะ เพราะว่าตัวโครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลศรีราชาเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ โดยรอบคอนโดเนี่ยก็ยังมีร้านค้าร้านอาหารร้านซีฟู้ดร้านสตรีทฟู้ดชื่อดังต่างๆ มากมายเลยค่ะ และเหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดนะคะ ไว้สำหรับลงทุนที่นี่ค่ะเป็นคอนโดที่มาพร้อมกับ service ให้ด้วยนะคะ บริการจัดสรรในเรื่องของงานเช่าให้ด้วยค่ะ มีแม่บ้านคอยดูแลซักล้างซักรีดให้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ โครงการตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่าเขาเป็นทำเลอนาคตค่ะ เพราะในอนาคตเนี่ยก็จะอยู่ใกล้กับโครงการรถไฟฟ้านะคะ ความเร็วสูงที่เชื่อมต่อตั้งแต่สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ มายังสนามบินอู่ตะเภานั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาขึ้นไปชมห้องตัวอย่างด้านบนกันเลยค่ะ พามาชมห้องตัวอย่างนะคะ ขนาด 1 ห้องนอน เริ่มต้นที่ 34 ตารางเมตรกับห้องนี้เลย มีอะไรบ้างไปดูกันดีกว่าค่ะ เปิดเข้ามานะคะก็จะเจอกับนี่เลยค่ะ มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นบนล่าง topper 2 ชั้นแบบนี้มาให้เลย ตัวเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยก็มาพร้อมกับอ่างล้างมือตรงนี้ด้วยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีพื้นที่ให้เราสามารถเก็บของได้นะคะ และก็เป็นระบบ soft close ด้วยค่ะ ไม่มีเสียงรบกวนเลย มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นๆกันต่อ ที่นี่นะคะ แม้ว่าเขาจะเป็นห้องขนาด 1 ห้องนอน 34 ตารางเมตรเนี่ย แต่เขาจัดวาง layout ออกมาได้สวยมากๆเลยค่ะทำให้เรามีพื้นที่ตกแต่งอื่นๆ เพิ่มเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้ค่ะ สามารถทำเป็นโซนนั่งเล่นแบบนี้นะคะ ได้โซฟาขนาด 2 ที่นั่งไปแบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ตรงนี้เนี่ยคุณสาวๆ น่าจะชอบ เพราะเขามาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าที่มีกระจกหน้าตู้มาให้ด้วยแบบนี้นะคะ เป็นกระจกที่เกือบเต็มตัวแบบนี้เลยค่ะ ตัวตู้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นสีขาวนะคะ และก็มีช่องให้เก็บของเยอะมากๆเลยค่ะ อยู่กัน 1-2 คนนะคะ ตรงนี้เนี่ยกำลังสบายเลย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีฐานเตียงมาแล้วก็เตียงมาให้แบบนี้เลยนะคะ หรือใครอยากจะวางเตียงอื่นเพิ่มนะคะ ที่เป็นในขนาด king size เนี่ยก็ยังสามารถวางได้ค่ะ เพราะว่าเขามีพื้นที่เหลือ นอกจากนี้ค่ะยังมี shelf ชั้นวางทีวีกับด้านบนที่เป็นที่เก็บของแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ สามารถวางทีวีขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลยนะคะ และด้านบนเนี่ยก็ยังวางเก็บของไม่ว่าจะเป็นหนังสือซีดีหรือว่าตกแต่งตรงนี้ได้ตามสไตล์เลยค่ะ และอีกมุมหนึ่งนะคะที่เฟิร์สชอบมากๆเลยก็จะเป็นมุมนี้เลยค่ะที่เราสามารถทำเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ หรือจะทำเป็นมุมทำงานอ่านหนังสือเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างตรงนี้เลย นี่เลยค่ะมุมนี้เนี่ยสวยถูกใจมากๆค่ะ เป็นมุมที่ติดกับกระจกขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจกเนี่ยสูงเกือบเต็มบานเลย ที่นี่นะคะห้องเราเนี่ยจะดูโล่งดูโปร่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าระยะพื้นถึงฝ้าเนี่ยสูงอยู่ถึง 3 เมตรเลยนั่นเองทำให้ห้องของเราเนี่ยดูโล่งดูกว้างแล้วก็ไม่อึดอัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับลมชมวิวกันที่ระเบียงต่อเลย ที่นี่เขาใช้วัสดุดีมากเลยนะคะ เพราะว่าอย่างตัวเฟรมหรือว่าตัวกระจกต่างๆเนี่ยก็เป็นกระจกกันเสียงนะคะทำให้ไม่มีเสียงรบกวนเลยค่ะ เวลาที่เราปิดเนี่ยห้องเราก็จะเงียบมากๆ ถึงแล้วค่ะ มุมระเบียงนะคะ ได้มุมระเบียงสวยๆแบบนี้ไปด้วยเลย อันนี้เฟิร์สชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าระเบียงของเขาเนี่ยเป็นกระจกนิรภัยกับราวสแตนเลสนะคะ ซึ่งกันสนิมได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ take view เมือง และมองไปก็ยังเห็นวิวทะเลแบบนี้ด้วยค่ะ ทิศนี้เนี่ยก็เป็นอีกทิศที่ชอบมากๆนะคะ เพราะว่าไม่ร้อนค่ะ และก็มีลมเข้าตลอดเลย เราสามารถดีไซน์ระเบียงของเรานะคะทำเป็นโต๊ะจิบกาแฟเล็กๆ ก็น่ารักเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูทีเด็ดของห้องนี้กันค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้โครงการ Ladda Plus เนี่ยเป็นคอนโดมิเนียมที่ให้ feel เหมือนโรงแรมระดับ 5 ดาวเลยนะคะ เพราะว่าเขามีมุมอาบน้ำแบบนี้มาให้เลยค่ะ โซนห้องอาบน้ำนะคะที่มาพร้อมกับกระจก connect มายังห้องนั่งเล่นแบบนี้นะคะ ให้ feel เหมือนว่าเป็นสไตล์รีสอร์ทหรือว่าเราอยู่โรงแรมเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ มุมนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับอ่างอาบน้ำขนาด 1 คนนะคะ ที่สามารถนอนแช่ยาวๆแบบนี้ได้เลยนะคะ สุขภัณฑ์แล้วก็อ่างอาบน้ำของที่นี่เนี่ยใช้ของแบรนด์มอร์แกนค่ะ มาพร้อมกับฝักบัวด้านบนแบบนี้ด้วยนะคะ และก็ยังมีในส่วนของตัวเคาน์เตอร์อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าตรงนี้ที่มาพร้อมกับกระจกนะคะ ตัวเคาน์เตอร์ยังสามารถเก็บของได้อีกด้านล่างแบบนี้ด้วยค่ะ หรือด้านบนเนี่ยจะวางเป็นขวดล้างมือล้างหน้าหรือว่าที่ใส่ยาสีฟันแปรงสีฟันก็ได้ค่ะ กระจกให้มาบานกำลังดีนะคะ หรือใครอยากจะ built-in เพิ่มก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ สำหรับที่นี่นะคะต้องถือได้ว่าเป็นโครงการหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็สำหรับเฟิร์สเนี่ยเฟิร์สรู้สึกว่าตัวห้องเนี่ยออกแบบตกแต่งมาได้เป็นอย่างดีนะคะ พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างโล่งสบาย เหมาะสำหรับจะอยู่อาศัย 1-2 คนนะคะ ใครที่ดูไว้ซื้ออยู่เองเนี่ยจะบอกเลยว่าที่นี่ราคาดีมากๆค่ะ อย่างห้องที่เฟิร์สพาชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2.2 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์อย่างที่แนะนำไปเมื่อสักครู่ให้ครบแบบพร้อมเข้าอยู่ไปเลยทีเดียวค่ะ หรือใครอยากจะออกแบบดีไซน์ตกแต่งเองที่นี่ก็สามารถทำได้นะคะ ก้าวเข้ามาแล้วนะคะกับห้องตัวอย่างอีกแบบหนึ่งที่จะพาไปชมนะคะ อันนี้เป็นห้องขนาด 34 ตารางเมตรเหมือนกันค่ะ เปิดเข้ามานะคะจะเจอโซนครัวค่ะ แบบนี้เลย ตรงนี้เนี่ยสามารถเตรียมอาหารได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะบริเวณขวามือจะเป็นห้องน้ำนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูห้องน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่อื่นๆกันก่อน ตรงนี้นะคะก็จะมีมาพร้อมกับตู้ แล้วก็ถ้าจะใส่เป็นตู้เย็นตรงนี้ก็ได้นะคะทำออกแบบเป็นช่องมาให้อย่างดี แล้วก็มาพร้อมกับปลั๊กไฟด้วยค่ะ อย่างตรงนี้นะคะเป็นอีกที่หนึ่งที่ชอบมากๆ เป็นบริเวณตู้เก็บรองเท้าค่ะ หรือว่าจะนั่งพักใส่รองเท้าตรงนี้ก็ทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะ บริเวณนี้ก็จะเจอในส่วนของห้องนอนนะคะ วางเตียงขนาด 6 ฟุต 5 ฟุตได้กำลังดีเลยค่ะ และยังมีพื้นที่เหลือนะคะ ให้ข้างเตียงเนี่ยทำเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆ หัวเตียงแบบนี้ก็ได้ค่ะ มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าด้านนี้เลยค่ะ ตู้เสื้อผ้าตรงนี้เนี่ยมาตู้ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจกเต็มบานคุณสาวๆถูกใจแน่นอนค่ะ ดูด้านในตู้กันค่ะ ด้านในตู้เนี่ยก็จะ built-in มาให้นะคะ มีทั้งราวแขวนแล้วก็มีเคาน์เตอร์แบบนี้ด้วยค่ะ เก็บของได้เยอะมากๆเลย ต่อมานะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจัดวาง layout นะคะ ให้มุมห้องนั่งเล่นของเราเนี่ยติดกับระเบียงทำให้ห้องของเราเนี่ยดูโปร่งโล่งสบาย เราสามารถนั่งเล่นแล้วก็รับลมชมวิวทะเลได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ อย่างบริเวณนี้นะคะก็สามารถวางโซฟารูปตัว L แบบนี้ได้กำลังดีเลยนะคะ นั่งพักผ่อนตรงนี้ได้สบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมนึงนะคะ นี่เลยค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนที่ชอบมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นโซนที่เราจะได้take วิวทะเลแบบเต็มตาแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าโครงการ Ladda Plus นะคะ เขาตั้งอยู่กับใกล้ทะเลมากๆ ห้องชั้นสูงวิวสวยแบบนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำเป็นเคาน์เตอร์ นั่งพักผ่อนแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำเป็นมุมทำงานตรงนี้ก็ทำได้นะคะ ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูระเบียงกันค่ะ ที่นี่นะคะใช้วัสดุค่อนข้างดีมากๆเลย เพราะว่าตัวกระจกของเขาเนี่ยจะกันแรงลมได้และยังกันเสียงได้ด้วยนะคะ เวลาที่เราปิดหน้าต่างหรือว่าปิดกระจกแล้วเนี่ยในห้องก็จะรู้สึกเงียบไม่มีเสียงรบกวนเลยค่ะ ไปดูระเบียงกัน นี่ค่ะ เปิดออกมาระเบียงนะคะ ก็จะได้รับวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะจะเป็นสวนสาธารณะค่ะ แล้วก็อยู่ติดกับทะเล ใครที่ชอบทะเลนะคะ บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเหมาะมากๆ เพราะว่าเราจะได้take วิวทะเลเต็มอิ่มจุใจแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆ ตอนเย็นเนี่ยก็จะสวยกว่านี้อีก ตรงนี้เฟิร์สก็ชอบนะคะ เพราะว่าระเบียงของเขาเนี่ยมาพร้อมกับราวเคลือบสแตนเลสนะคะทำให้ไม่เป็นสนิมด้วยค่ะ และตัวระเบียงเนี่ยก็เป็นกระจกนิรภัยทำให้ห้องเราดูกว้างขึ้นมากๆด้วยค่ะ ไปต่อกันดีกว่าค่ะ บอกเลยว่าแม้ว่าจะเป็นห้อง 34 ตารางเมตรนะคะ แต่ว่าห้องเนี่ยไม่รู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าเล็กเลย เขามีพื้นที่หรือว่าจัดวาง layout ใช้สอยมาได้อย่างลงตัวมากๆ มุมนี้นะคะก็สามารถทำเป็นชั้นวางทีวีแบบนี้ค่ะ หรือใครอยากจะทำชั้นลอยด้านบนไว้เก็บของแบบนี้อีกก็ได้นะคะ และก็ต่อมาค่ะ ห้องที่เป็นไฮไลท์เลยนั่นก็คือ ห้องน้ำค่ะที่จะติดกับห้องนอนแบบนี้เลย มาพร้อมกับกระจก C2 แบบนี้นะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อห้องน้ำของเรากับด้านนี้ได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็อยู่ข้างในห้องน้ำแล้วนะคะ ตัวห้องน้ำเนี่ยเข้ามาพร้อมอ่างอาบน้ำแบบนี้เลยค่ะ และก็จะติดกับกระจกบานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ตัวอ่างอาบน้ำนะคะของแบรนด์มอร์แกนค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมาพร้อมฝักบัวด้วยค่ะ สุขภัณฑ์จากแบรนด์มอร์แกนเหมือนกันค่ะ และก็มุมนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์อ่างล้างมือนะคะ ที่มาพร้อมกับกระจกเต็มบานแบบนี้เลยนะคะ เปิดเข้ามาด้านในเนี่ยก็ยังสามารถเก็บของได้อีกมีพื้นที่ใช้สอยแบบเยอะมากๆ แล้วก็ลงตัวมากๆเลยค่ะ ด้านล่างนะคะก็ยังเก็บพวกอุปกรณ์ล้างห้องน้ำหรือว่าเก็บของได้อีกนะคะ โครงการที่ลดาพัฒน์นะคะ จะบอกเลยว่าห้องทุกห้องเนี่ยเขาให้ระยะห่างระหว่างพื้นถึงฝ้ามาได้เยอะมากๆเลยค่ะ คือสูงถึงประมาณ 3 เมตรด้วยกันทำให้ห้องของเราเนี่ยมันดูโปร่งดูกว้างมากๆเลย แล้วก็ไม่อึดอัดเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมีคอนโดสวยๆนะคะ ติดกับทะเลแบบนี้นะคะ ให้ทุกวันเหมือนวันพักผ่อนแบบนี้นะคะ แนะนำที่ลดาพัฒน์เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การลงทุนปล่อยเช่าที่นี่เนี่ยก็คุ้มค่ามากๆค่ะ เพราะทางโครงการเนี่ยเขามีบริการเช่าให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาจึงดูแลในส่วนของแม่บ้านซักรีดซักล้างให้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่สนใจจะลงทุนเนี่ยบอกเลยว่าตรงนี้เป็นทำเลที่ดีมากๆสำหรับห้องที่เฟิร์สพาชมในวันนี้นะคะ 34 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2.9 ล้านเท่านั้นเองค่ะ มาค่ะ ยังอยู่กันที่ระดาพัฒน์นะคะ เดี๋ยวจะพามาชมห้องตัวอย่างขนาด 48 ตารางเมตรค่ะ ที่นี่เป็นห้อง 1 ห้องนอน เปิดเข้ามานะคะ รู้สึกว้าวมากๆค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยวิวสวยไม่พอนะคะ ยังมาพร้อมกับโซนครัวแบบนี้เลยค่ะ โซนครัวตรงนี้มาในลักษณะ L shape นะคะ พร้อมกับอ่างล้างมือตรงนี้ค่ะ และมีเตาไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับที่ดูดควัน มีพื้นที่ให้คุณแม่บ้านเนี่ยเตรียมอาหารแบบสบายๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ มุมนี้เนี่ยยังสามารถวางเก้าอี้นะคะทำเป็นโซนรับประทานอาหารแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะวาง 2 ที่นั่งแบบนี้หรือว่า 3-4 ที่นั่งก็ยังได้นะคะ มาต่อไปค่ะ โซนไฮไลท์นะคะที่เฟิร์สชอบมากๆค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้พื้นที่ห้องรับแขกที่กว้างแล้วก็โล่งแบบนี้เลย มุมนี้นะคะสามารถวางทีวีแบบนี้ได้เลยค่ะ มาพร้อมปลั๊กนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็มีเคาน์เตอร์นะคะ ให้เก็บของได้อีกด้วยค่ะ และห้องนั่งเล่นของเรานะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ เพราะว่าเป็นห้องนั่งเล่นที่ติดกับระเบียงค่ะ มองออกไปเนี่ยก็จะเจอวิวทะเลแบบนี้เลยค่ะ ให้เราเนี่ยสามารถนั่งรับลมชมวิวได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ประตูตรงนี้นะคะ เป็นประตูบานเลื่อนกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ เปิดออกมานะคะ ก็จะเจอระเบียง และเจอวิวทะเลสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ มองไปนะคะก็คือเห็นวิวทะเลแบบนี้เลย ด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นวิวเมืองนะคะ สวยมากเลย นี่อยากให้ดูด้านขวามือนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนวิวเมืองกับภูเขานะคะ ตรงนี้เนี่ยลมเข้าดีมากๆเลยนะคะ แถมยังได้แสงช่วงเย็นด้วยค่ะทำให้ห้องของเราเนี่ยดูสว่างดูโล่งแล้วก็ไม่ร้อนไม่อึดอัดด้วยค่ะ ถัดมาค่ะ เราก็จะมาเจอในส่วนของโซนห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนอนเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับ walk-in closet ในตัวเลย นี่เลยค่ะ มุมนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับตู้เสื้อผ้านะคะ มีทั้งราวแขวนมีที่เก็บของให้เรียบร้อยแบบนี้ด้วย แถมยังมีพื้นที่เหลือนะคะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ติดกันค่ะ ด้านในก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ โครงการระดาพัฒน์ค่ะ ก็คือเราจะได้ห้องน้ำแบบนี้เลยนะคะ เป็นห้องน้ำนะคะที่มาพร้อมกับอ่างอาบน้ำขนาด 1 คนนอนแช่ได้แบบนี้นะคะ มีฝักบัวมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และห้องน้ำที่นี่ค่ะ ให้ feel เหมือนกับอยู่โรงแรมเลย เพราะเป็นห้องน้ำแบบ C2 นะคะ สามารถแช่น้ำไปรับลมชมวิวตรงนี้ได้ด้วยค่ะ สุขภัณฑ์ที่นี่นะคะจะเป็นของมอร์แกนค่ะ และยังมีตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นอ่างล้างมือค่ะ ที่มีเคาน์เตอร์มาให้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ ด้านล่างเก็บของได้ค่ะ ข้างบนก็ยังมาพร้อมกระจกบานใหญ่แบบนี้ด้วยค่ะ ถัดมาจากห้องน้ำนะคะ ก็จะมาเจอกับนี่เลยโซนห้องนอนของเราค่ะ ห้องนอนของเรานะคะ บอกเลยว่าเป็นห้องนอนที่มีพื้นที่กว้างมากๆ บริเวณนี้ยังสามารถวางทีวีได้อีกค่ะ วางเตียง 5-6 นิ้วได้เลยนะคะ และก็เป็นห้องนอนที่ติดกับกระจกขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ จากบริเวณห้องนอนเนี่ยเรายังมองไปเห็นวิวทะเลนะคะ เพราะตรงนี้นะคะเป็นห้องมุมนะคะ ได้ทั้งวิวทะเลแล้วก็ได้ทั้งวิวเมืองเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ โครงการ Ladda Plus เนี่ยเฟิร์สแนะนำให้รีบ walk in เข้ามาชมโครงการนะคะ เพราะว่าตัวโครงการเนี่ยเขาโซเอาเกือบหมดแล้วนะคะ เหลืออีกไม่กี่ห้องเท่านั้นเอง นอกจากนี้ค่ะที่นี่เนี่ยนอกจากจะอยู่อาศัยก็สบายแล้ว จะปล่อยเช่าหรือว่าลงทุนก็ดีค่ะ เพราะที่นี่เขามีบริการปล่อยเช่าให้ด้วย อย่างห้องสวยๆที่เฟิร์สพาชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ 48 ตารางเมตรเนี่ยราคาเริ่มต้นแค่ 3.2 ล้านเท่านั้นเองค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รีบมาชมกันดีกว่าค่ะ กับการมีคอนโดอยู่ติดวิวทะเลแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่บอก มาค่ะ ถัดมานะคะ จะพามาชมขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เริ่มต้นที่ 80 ตารางเมตรค่ะ เข้ามาด้านในค่ะ บริเวณนี้ค่ะ สามารถทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้ได้เลยนะคะ มีพื้นที่สำหรับวางโต๊ะทานอาหารแบบนี้ได้เลยค่ะ และยังมีพื้นที่ให้วางเคาน์เตอร์ด้านนี้ได้ด้วย ตรงนี้นะคะ ยังทำเป็นที่นั่งใส่รองเท้าตรงนี้ได้ด้วยค่ะ สะดวกมากๆ หรือใครมีผู้สูงอายุนะคะ ตรงนี้เหมาะเลย ถัดมานะคะ จะพามาดูโซนครัวกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย มุมนี้นะคะก็สามารถวางตู้เย็นได้ค่ะ เคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็ให้มาแบบครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างมือนะคะ เตาไฟฟ้าและที่ดูดควัน แถมยังมีตู้เคาน์เตอร์ทั้งชั้นบนและชั้นล่างไว้ให้เก็บของได้แบบนี้เลยค่ะ โซนห้องครัวค่ะ จะติดกับในส่วนของโซนนั่งเล่น ซึ่งข้อดีของมันนะคะ จะทำให้อากาศตรงนี้ค่ะ ได้ถ่ายเทตลอดเวลา แถมยังสามารถเปิดประตูระเบียงนะคะ ออกไปรับลมชมวิวได้ด้วย บริเวณห้องนั่งเล่นค่ะ มีพื้นที่ให้ตกแต่งเพิ่มเติมเยอะมากๆ จะวางโซฟาขนาดใหญ่ built-in ผนังด้านหลังก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะคะ ฝั่งตรงข้ามค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของชั้นวางทีวี และยังเหลือพื้นที่ไว้วางของตกแต่งแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ พามาดูระเบียงค่ะ ระเบียงตรงนี้นะคะ เป็นประตูกระจกบานเลื่อนทำให้ห้องของเราเนี่ยดูโปร่งแล้วก็ดูโล่งมากๆเลยค่ะ ติดระเบียงนะคะ ออกมาด้านนอกเนี่ยก็สามารถรับลมชมวิวได้สบายใจ จากมุมนี้มองไปก็เห็นทะเลเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนกันต่อดีกว่าค่ะ ในส่วนของระยะพื้นถึงฝ้าเพดานก็จะอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ ห้องก็เลยดูกว้างมากๆ แล้วก็โล่งมากๆด้วยค่ะ ที่นี่นะคะประกอบไปด้วย 2 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ ให้ขนาดมากำลังดีเลยค่ะทำเป็นห้องนอนของเด็กๆนะคะ หรือว่าใครอยู่คนเดียวก็ได้ หรืออยากจะตกแต่ง built-in ทำเป็นห้องทำงาน ห้องแต่งตัวห้องนั่งเล่น ตรงนี้ก็สามารถทำได้สบายๆเลยค่ะ มาพร้อมเตียงขนาด 3 ฟุตนะคะ มีชั้นเล็กข้างเตียงให้แบบนี้ค่ะ มีพื้นที่วางทีวีนะคะ วางของตกแต่งด้านบนค่ะ และมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ที่มีกระจกเต็มบานมาให้ด้วยค่ะ ด้านในเนี่ยมีทั้งราวแขวนนะคะ และก็มีชั้นบนนะคะ ให้สามารถเก็บของ และยังมีลิ้นชักด้านนี้ด้วยค่ะ ใส่ของได้แบบจุๆไปเลย จากห้องนอนห้องเล็กนะคะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องน้ำค่ะ ที่สามารถใช้ได้ทั้งแขกนะคะ ไม่ต้องเข้ามาวุ่นวายในส่วนห้องนอนเราเลย มาดูห้องนอน Master Bedroom กันค่ะ ห้องนี้เนี่ยมีห้องน้ำในตัวเลยนะคะ โซนห้องนอนค่ะ เขาก็จะได้พื้นที่กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เหมือนเป็นห้องอีกห้องหนึ่งเลยนะคะ สามารถวางเตียง 5-6 ฟุตได้แบบนี้นะคะ มาพร้อมฐานเตียง มีโต๊ะนั่งเล่นตัวเล็กๆ ตรงนี้ให้ด้วยค่ะ กระจกนะคะเป็นแบบเกือบเต็มบานแบบนี้ทำให้รับวิวรับแสงได้ดีมากๆเลยค่ะ ช่วงบ่ายเนี่ยแสงสวยมากๆเลยนะคะ มุมนี้ก็สามารถวางทีวีได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโซนแต่งตัวที่คุณสาวๆ น่าจะชอบกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือโซน walk-in closet ด้านนี้เลยค่ะ มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะ ที่มาพร้อมกับราวแขวนแล้วก็ลิ้นชักด้านล่างแบบนี้ค่ะ แถมยังมาพร้อมกับกระจกเต็มบานแบบนี้ด้วยนะคะ ติดกันด้านในค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ที่มาพร้อมกับอ่างอาบน้ำแบบนี้เลยค่ะ สามารถนอนแช่ได้สบายๆ และยังมีกระจกนะคะ ที่สามารถออกไปเทครับลมชมวิวได้ด้วยค่ะสำหรับห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นสุขภัณฑ์ของมอร์แกนนะคะ เป็นแบรนด์ระดับโลกเลย นี่ค่ะ ห้องน้ำในตัวห้องนอนเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ห้องนี้เนี่ยราคาเริ่มต้น 5.6 ล้านเท่านั้นค่ะ แถมยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ที่บอกเลยว่าไม่มีที่ไหนแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยฟรีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้า แถมยังฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน ค่ากองทุน และค่าส่วนกลางถึง 1 ปีเต็มเลย ใครสนใจนะคะ อยากได้คอนโดชลบุรี ราคาดีๆ ห้องกว้างๆแบบนี้นะคะ ที่ Ladda Plus เลยค่ะ ในส่วนของส่วนกลางที่คอนโดลดาพัฒน์นะคะ ที่นี่เนี่ยก็มาพร้อมส่วนกลางแบบจัดเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกในเรื่องของที่นั่งนะคะ เขาจัดมุมสวนนั่งเล่นเล็ก ๆ ไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันค่ะ สามารถขึ้นมาใช้บริการได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ มานั่งจิบชากาแฟก็ได้ และด้านหลังของเฟิร์สค่ะ นี่เลยค่ะสระว่ายน้ำนะคะที่มาในรูปแบบของ Infinity Edge Pool นะคะ เมื่อเราว่ายน้ำไปเนี่ยเราก็จะได้take ลมชมวิวแบบนี้เลยค่ะ ได้เห็นวิว 180 องศาแบบนี้เลยกับตัวสระว่ายน้ำนะคะ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำที่ชอบมากๆเลยนะ พามาดูห้องฟิตเนสกันบ้างดีกว่าค่ะ สายสุขภาพสายออกกำลังกายนะคะ จะต้องชอบฟิตเนสที่นี่ค่ะ เพราะที่นี่นะคะ ห้องฟิตเนสเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว มีเครื่องเล่นเนี่ยมาให้ครบพร้อมเลยค่ะ และฟิตเนสที่นี่นะคะ จะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำด้วยค่ะ อยากให้เดินเข้ามาดูในโซนฟิตเนสนิดนึงนะคะ เพราะว่าฟิตเนสที่นี่เนี่ยเขาเตรียมเครื่องเล่นมาให้นะคะ ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการออกกำลังกายแบบ cardio นะคะ หรือในส่วนการออกกำลังกายของ weight training ก็มีค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังได้มาใช้บริการฟิตเนสแล้วก็ชมวิวสระว่ายน้ำไปได้ในตัวด้วยค่ะ ตรงนี้เนี่ยช่วงเย็นแบบนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยร้อนด้วย ใครที่เป็นสายสุขภาพนะคะ ตรงนี้เนี่ยรับรองว่าเป็นมุมโปรดแน่นอนค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจโครงการคอนโดมิเนียมลัดดาพัฒน์นะคะ แนะนำให้รีบ walk in เข้ามาดูค่ะ เพราะโครงการเนี่ยโซเอาเกือบหมดแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะ โครงการนี้เนี่ยยังเด่นในเรื่องของทำเลที่ตั้งด้วยนะคะ ที่สะดวกสบายไม่ว่าจะพักอยู่อาศัยเอง หรือว่าจะปล่อยเช่าก็ได้ค่ะสำหรับการลงทุนในอนาคตเนี่ยที่ดินตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีอัตราเติบโตสูงถึง 10%ถึง 13%ต่อปีเลยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ลอง walk in เข้ามาชมกันก่อนกับโครงการลดาพัฒน์ชลบุรีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ